สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี บ้านศรีวิไล เอฟ ซี อ่าน้องธิดาลาวเจอกันช่วงเบรกพักอีกแล้วพี่น้องอ่าวันนี้เราจะเกาะติดบ้านธิดาลาว บ้านศรีวิไลว่าไปใส่มาใส่เนาะเพิ่นเดินทาง อันนี้เห็นจากช่องภูศรีวิไลเล่าเรื่องเนาะเพิ่นก็เล่าเรื่องอ่าวันนี้ว่ากำลังเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่พี่น้องไปที่เชียงใหม่แต่ว่าช่วงพักเบรกอยู่จังหวัดตากเพิ่นก็เลยได้มาเล่าอ่าเรื่องถึงน้องธิดาลาวพูดถึงน้องธิดาลาวอ่าน่าจะมี เอฟ ซี บางคนเข้าไปคอมเมนต์ไปเข้าไปบอกไปยังประมาณประมาณว่าบ่อยากให้เกิดดราม่าว่าว่าเหมือนกับคล้ายๆแบบว่าอ่าเป็นหยังคือบ่ให้น้อง คือบ่บอกน้องสอนน้องให้เว้าแบบม่วนๆเว้านำพ่อนำแม่แบบคุณพ่อขาคุณแม่ขาขาขาแน่อะไรสิประมาณนั้นเนาะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วบัดนี้พอผู้เพิ่นก็เลยได้มาออกมาเว้ามาชี้แจงอ่าให้ได้ฟังว่าเป็นจังใดมาจังใดบอกได้บ่มันก็บอกได้ให้เฮ็ดได้บ่ก็เฮ็ดได้แต่ว่ามันจะเป็นอ่าเหมือนการดัดจริตมากกว่าเพราะน้องเติบโตมาแบบนั้น เอาไปฟังจากปากอาจารย์ผู้เพิ่นพูดถึงอ่าในในในหัวเรื่องเรื่องนี้เนาะว่าอ่าเป็นจังใดมาจังใดเกี่ยวกับน้องธิดาลาวในในขอหัวข้อที่พูดนะต่อตอนนี้เอาไปฟังจากปากเพิ่นจ้า
<coughs> เล่าเรื่องใดวะติครับ ก็คือเรื่องกิริยาของน้องนะครับ ส่วนมารยาทไม่ต้องถามหรอกครับ น้องมารยาทนี่งดงามอยู่แล้วนะครับ มารยาทคำว่ากิริยาคือการแสดงออก กิริยานะครับ การแสดงออกกิริยามารยาทนะครับ ผู้บางคนบอกว่า เออหลายๆคนอยากให้น้องพูดหวานหวานไม่อยากให้พูดห้วนๆให้พูดพ่อจ๋าแม่จ๋าผู้บ่าวผู้เสือว่าครับ จากนี้ฮอดมือตายครับธิดาลาวทำไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันคือนิสัยเดิมของน้อง และก็มันเป็นนิสัยที่ไม่ต้องปรุงแต่ง เป็นนิสัยที่เป็นตัวของตัวเองโดยไม่ดัดจริต คือถามว่าน้องทำได้ไหมทำได้นะ แต่มันจะกลายเป็นดัดจริตนะครับฟอหวานหวานมีหางเสียงแน่ขาค่ะ ถามว่าน้องทำได้ไหมทำได้นะครับ ก็ทำได้ แต่มันจะไม่ใช่น้องนะครับ มันที่บ่แม่นธิดาลาวเลยละมันที่เป็นธิดาหยังกับบ่ฮู้ <laughs> มันจะกลายเป็นการดัดจริตเนาะนะครับ เป็นดัดจริต ซึ่งผู้บ่าวพูดนี่บ่มักครับ ไม่ชอบการดัดจริตครับ แต่อยากจะให้เขาเป็นตัวของเขา แต่ในแบบฉบับที่มันไม่เกินไปนะครับ คือบอกไงว่าเขาเกิดมาเป็นแบบเนี้ย นิสัยเขาเป็นจั่งซี้กระโดกกระเดก เออ เนี่ยถ้านิสัยกระโดกกระเดกมาลองคองแข้งแต่ว่าสิมาเว้าจ๋าจ้าพ่อขาแม่ขา อืม ผมว่ามันขัดกันครับ มันขัดกันกับนิสัยกับกิริยากับมารยาทมันที่ขัดกัน เออ ถ้า ถ้าหากว่า อยากจะฟังนะ อยากจะฟังน้องพูดแบบ เอ่อ แบบนั้นได้ไหม ก็ได้นะ ได้ ได้เหมือนกัน ก็ได้คือกัน แต่พี่น้องต้องมาสังเกตได้ว่า เด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ย ที่มันเพิ่งหัดเดิน เป็นนักร้องมายังไม่ถึงปี เป็นนักร้องแค่ห้าหกเดือนเนี่ยนะครับ ดี ดีแล้วล่ะ ผู้ว่าผู้ว่าดีมากกว่านะครับ ดีแล้วล่ะ ที่เขา ที่เขาแสดงตัวตนของเขาแบบ แบบจริงใจ เขาไม่ได้ดัดจริตใส่ใคร ตัวตนเขาเป็นยังไง เขาก็เผยตัวตนออกมาให้พวกเราได้รู้ได้เห็นกันตั้งแต่เริ่มต้น บ่แม่นว่าเริ่มต้นเป็นจังหนึ่ง บั้นปลายเป็นจังหนึ่ง <coughs> เนาะ อันนี้ผู้บ่าวผู้กับบ่ บ่ บ่โอเคครับ บ่ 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 บ่มักครับ ชอบคนที่แบบว่า เออ นิสัยตรงไปตรงมา นะครับ มักคนที่ตรงไปตรงมา <coughs> แต่ไม่เกินงาม ซึ่งผู้บ่าวผู้ก็มองว่า น้องก็ไม่เกินงามนะครับ น้องไม่เกินงาม คือเราต้องให้เขาเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เพื่อที่จะดำเนินชีวิตของเขาน่ะ ไปในแบบฉบับของเขา เป็นคนค่อยๆป้องเขา ถ้ามันสิแตกปอกกันไป เขาก็ป้องเขาเข้ามา อืม เขาบ่ได้ขีด บ่ได้ขีดว่าต้องเป๊ะนะ ต้องเป๊ะแบบนี้แบบนี้นะ เขาบ่ได้ขีดแบบนั้นนะครับ แต่เราจะใช้วิธีการโดยให้เขาเนี่ยได้แสดงศักยภาพของตัวเอง อืม ได้
ก็คือเพิ่นเว้าเลยทุกอย่างเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าคนเฮาเกิดมาแต่ละหม้องมันก็บ่คือกัน มัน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 สิให้แบบแบบว่าอ่าจั่งใดล่ะ ให้มาดัดจริต มันก็ส่ำว่าดัดจริตเดะ คนแบบเคยเว้าแบบนี้สิมาให้เว้าอีกแบบหนึ่งจั่งซี้มันเป็นการฝืนตัวเองเดะ อ่าถามว่าน้องได้บ่พูดได้บ่เฮ็ดได้ แต่มันบ่เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาตินี่ดีกว่าพ่อแม่ เอฟ ซี เว้าคือคือกันบ่เดี๋ยวน้องเพิ่งแค่สิบเอ็ดปี เดี๋ยวน้องเติบโตไปอีกสี่ห้าปีน้องก็จะได้เรียนรู้น้องสิรู้เองแหละว่าอ่าอิหยังจั่งใดแบบนี้นะพ่อแม่ เอฟ ซี อ่า อ่า คนเฮาประสบการณ์สิสอนให้รู้ดอกว่า อ่า เฮาสิอยู่ในสังคมแบบใด แบบนี้แหม อ่า ตามที่พ่อภูพูดเลย เห็นด้วยกับเพิ่นบอก เห็นด้วยกับที่พ่อภู อ่า เพิ่นพูดถึงน้องธิดาลาวว่า อ่า อยากให้น้องเป็นตัวของตัวเองมากกว่าที่จะมาดัดจริตเว้าจั่งซั้น มันสิเบิ่งแบบจั่งใดล่ะ อ่า คนเฮาอะ มารยาทที่ผู้พูดว่าน้องมีบ่ น้องมีอยู่แล้วมารยาทมันขาดกิริยา หมายถึงกิริยาของน้องมันก็ อ่า บอกว่าบอกสอนได้บ่ ได้ ทุกคนสามารถปรับได้เฮ็ดได้ทุกอย่าง แต่มันสิเป็นการดัดจริตคือตามที่ว่าผู้พูดเลย อ่า คนเฮาเป็นธรรมชาติน่ะดีแล้ว แบบนี้น้องเป็นของโตของน้องอะดีแล้ว อีกสองสามปีข้างหน้าน้องใหญ่ขึ้น อ่า เดี๋ยวน้องก็สิเรียนรู้ด้วยตัวของน้องเองว่า อ่า ต้องวางตัวแบบใด ต้องพูดอะไรยังไง แต่ว่าตอนนี้น้องยังเด็ก เด็กอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ เพราะ อ่า ตามที่พ่อภูพูดเลย คือเห็นด้วยทุกประการ คือว่าให้น้องได้เติบโตในทางที่แบบเดินสายด้วยตัวของตัวเอง ได้เรียนรู้ประสบการณ์ของตัวตนเอง ได้รู้จักใช้ชีวิตด้วยตัวของตัวเอง แบบนี้ดีแล้ว เป็นธรรมชาติแบบนี้ดีแล้ว บ่ต้องมีการดัดจริต บ่ต้องมาแบบว่าจั่งใดล่ะ เคยพูดจั่งซี้ก็ให้เว้าแบบนี้ไปก็คือดีแล้ว มันสิบ่แบบ แบบถ้าเกิดแบบเฮ็ดไปอีกแบบหนึ่งมันเป็นการฝืนตัวเอง มันสิเป็นบ่ธรรม บ่เป็นธรรมชาติ มันจะดูแบบบ่ดี บ่ดีหมายถึงจั่งใด บ่แม่นว่าเป็นคนบ่ดีเดะ มันสิบ่ธรรมชาติ เฮ็ดหยังก็สิแบบคอยระแวงคอยแบบมันไม่เป็นตัวของตัวเองแหม เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นเป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุดเนาะ กับตามที่พ่อผู้เพิ่นพูดเลย เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้ว และน้องก็บ่ใช่ว่า อ่า บ่มีมารยาท น้องมารยาทดีแล้ว เพราะฉะนั้นอนาคตน้องเติบโตขึ้นแล้วน้องก็สิได้เรียนรู้และ อ่า ได้เวลาทำงานแล้วขอลงคลิปไว้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ